เดี๋ยวอนาคตผมก็ต้อง
เอาวันนี้เรามีเฟรมตัวใหม่ ของเพื่อนในกลุ่มมาอีกแล้วนะครับหนึ่งคัน Cannondale นี่ของน้องปอฮะ น้องปอ Cannondale สีส้มสวยเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ร้านกาแฟเค้กบ้านแตงนะครับ นี่มีเฟรมตัวใหม่มาให้ดูนะครับ Cannondale เพิ่งเอามาลงถนนวันแรกนะครับ Cannondale วันนี้ได้รีวิวรถน้องป้อนะครับ ประกอบมาใหม่ Cannondale เฟรมคาร์บอนนะครับ รุ่นอะไรเอ่ย
Super Six ครับ
รุ่น Super Six นะครับ สีออกส้มอมแดงหน่อยๆนะฮะ สวยเลยล้อ Mavic นะครับ สวยมาก เพิ่งมาลงถนนวันแรกนะครับ
มาไกลด้วยครับ
มาไกลมาไกล ติกน้ำสวยเลย ไซส์ Cannondale อันนี้ไซส์อะไรเนี่ยไซส์56
ไซส์56
นี่นะครับไซส์5ไซส์56ชุดขับ Ultegra นะครับ Ultegra groupset Ultegra เลย บันไดลุกนะครับ นี่มาลงถนนมาเลย ปั่นเป็นไงบ้างวันนี้
ปั่นดีครับ
ปั่นดีเนาะเบาเลย
ไม่มี
<laughs> เบาเบาแฮนด์สวยด้วยแฮนด์ anti-gate นะครับเนี่ย อ๋อแฮนด์สวยด้วย anti-gate ล้อ Mavic สวยเลยนะครับ SLE Cosmic โอเคครับ สวยงามทีเดียว ขอบคุณครับ นี่นะครับ มาใหม่มาเติมสาครไบค์ มี Factor มี S-Works Cipollini Dogma โอ้โห มีครบ
เมื่อวานทำไมกูลงไม่เห็นเลยอะ
เห็นที่ผมลงไป
ใน YouTube เหรอ
ลง YouTube ผมก็ละส่งมาในกลุ่มนะ
ผมไม่ได้ดู
กลับไปดูใหม่ เตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วครับ ตอนนี้ Cannondale สีส้มเข้ากลุ่มแล้ว หมกหมก นี่เดี๋ยว Factor ลาก X Factor นี่ X Factor จะลากทุกๆคนไป ลากไปเชือด
เดี๋ยวก็ลอยอ่ะ แหวกลมไปแล้วไง ข้างหน้าแหวกลมแล้วข้างหลัง
Cannondale ลากแล้ว ลงสนามวันแรกเลยวันนี้ ลงถนนวันแรก Cannondale Cannondale